สาวต่างชาติถึงกับพูดว่าการได้มาเที่ยวเมืองไทยคือจุดสูงสุดในชีวิต จะเป็นยังไงเมื่อแก๊งสาวฝรั่งบุกเชียงใหม่แบบสู้ชีวิต ทั้งขี่มอเตอร์ไซค์ตามล่าเมฆโลมา เข้าครัวตำพริกแกงจนหน้าแดงก่ำ และวีรกรรมโซยเกี๊ยวกุ้งที่รสสัมผัสทำเอาวงแตก จะสนุกมันฮาขนาดไหน ต่างจากที่อื่นยังไง มาติดตามชมกันเลยค่ะ เริ่มต้นความหรรษาที่สนามบินสุวรรณภูมิกันก่อนเลย สองสาวเพื่อนซี้เปิดตัวด้วยความร่าเริงสดใส ยืนอยู่หน้ายักษ์ตัวใหญ่ยักษ์ที่เป็นแลนด์มาร์ค น้องเขาเล่าขำๆว่าตั้งเป้าจะถ่ายคลิปทุกวันเก็บไว้ดูตอนแก่ แต่เอาเข้าจริงความขี้เกียจครอบงำทำไปได้แค่คลิปเดียวซะงั้น แล้วก็มาถึงประเด็นโลกแตกที่นักท่องเที่ยวต้องเลือก ระหว่างนั่งรถไฟนอนกินลมชมวิว สิบสอง ชั่วโมง เพื่อซึมซับบรรยากาศ หรือจะนั่งเครื่องบินชั่วโมงเดียวถึง สองสาวเราหัวเราะร่าบอกว่าขอเลือกความสบายดีกว่า จ่ายเงินเท่ากันจะไปนั่งทรมานหลังทำไม ความคิดฉลาดเลือกจริงๆ กลุ่มเพื่อนๆของเธอก็ดูเฮฮาไม่แพ้กัน เต้นโชว์สเต็ปกันกลางสนามบิน ชนแก้วเครื่องดื่มกันอย่างสนุกสนาน พอขึ้นเครื่องบินก็ไม่ยอมแปะแผ่นมาสก์หน้าบำรุงผิวกันฉ่ำๆ เตรียมพร้อมความสวยให้เต็มที่ก่อนเครื่องลงจอด พอเท้าแตะพื้นดินเมืองไทยปุ๊บ inner นางแบบก็มาเต็ม เดินสับขาบนฟุตบาทเมืองไทยท่ามกลางแดดจ้า ใส่เสื้อยืดลายช้างยอดฮิต ที่ใครมาก็ต้องใส่ ถือกาแฟเย็นราคาเบาๆ แต่เดินหมุนตัวประหนึ่งถ่ายมิวสิกวิดีโอ ดูมีความสุขจนน่าอิจฉา มาต่อกันที่ภารกิจตะลุยกินตลาดกลางคืนที่เชียงใหม่กันบ้าง งานนี้มีทั้งรุ่งและร่วง เริ่มจากกะหรี่ปั๊บราคาแสนถูก กัดเข้าไปคำแรกทำหน้าครุ่นคิดเหมือนกำลังประมวลผลรสชาติ สรุปว่ารสเหมือนแกงแช่แข็งแต่ก็พอกินได้ ต่อด้วยซาลาเปาไส้แกงที่บิออกมาแล้วไส้เย็นเฉียบ ก็ยังพอยิ้มสู้ไหว มาลุ้นกันที่ซาลาเปาหน้าเป็ดที่สภาพดูแฉะๆจนเจ้าตัวแอบกลัว แต่พอกินเข้าไปกลับตาลุกวาวบอกว่ารสชาติดีงามพระรามแปดจนเพื่อนต้องแย่งชิม ถัดภาพมาที่เจ้าตัวบ่นอุบว่าอยู่เมืองไทยแล้วกระเพาะครากหรือระไย กินมื้อใหญ่จนพุงกางผ่านไปไม่ถึงชั่วโมงก็หิวอีกแล้ว สงสัยระบบเผาผลาญจะทำงานดีจัด ปิดท้ายของคาวด้วยเนื้ออบที่หน้าตาดูดี ชนชิ้นเนื้อฉลองกันอย่างดิบดี แต่พอกัดเข้าไปเคี้ยวตุ้ยตุ้ยสองสาวมองหน้ากันเลิ่กลั่กแล้วพร้อมใจกันคว่ำนิ้วโป้งทันที บอกว่าแห้งผากเหมือนเคี้ยวกระดาษทราย เมนูนี้สอบตกอย่างแรง แต่ที่พีคที่สุดจนต้องเอาใจช่วยคือช็อตลองของแปลก น้องเขาไปยืนหน้าร้านแมลงทอดอย่างกล้าหาญ ถือไม้เสียบแมงป่องตัวดำเมี่ยมขึ้นมาโชว์ ทำใจอยู่นานสองนาน ก่อนจะตัดสินใจอ้าปากงับเข้าไปเต็มคำ เคี้ยวไปได้แค่สองสามที สีหน้าเปลี่ยนจากยิ้มแย้มเป็นกลืนไม่เข้าคายออก อาการผะอืดผะอมพุ่งปรี๊ดจนต้องรีบก้มตัวลงไปคายทิ้งแทบไม่ทัน ไอโขกหลกหน้าแดงก่ำท่ามกลางเสียงหัวเราะชอบใจของเพื่อนที่ถ่ายคลิป บอกเลยว่าประสบการณ์กินแมงป่องครั้งนี้คงจำไปจนวันตาย ปิดจ็อบค่ำคืนด้วยการไปยืนเต้นโยกย้ายส่ายสะโพกหน้าร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นเป็นการจบวันที่สมบูรณ์แบบตามวิถีนักท่องเที่ยวสายบันเทิงจริง ๆ เห็นแล้วก็อดเอ็นดูในความพยายามลองผิดลองถูก และความ joy กับทุกโมเมนต์ของพวกเธอไม่ได้จริง ๆ
มาเมาส์มอยกันต่อกับวีรกรรมของสาวอีฟ้าและ the แก๊งที่เชียงใหม่กันดีกว่า เรื่องราวคราวนี้เริ่มต้นที่คาเฟ่ช้าง Elephant Elephant Cafe ซึ่งสาวเจ้าก็สารภาพตามตรงเลยว่าตอนแรกนึกว่าเป็นที่เที่ยวเชิงอนุรักษ์ แบบไม่มีการขี่ช้าง แต่พอไปถึงเห็นคนนั่งบนหลังช้างก็เลย fail นิดหน่อย แต่ไหนๆมาแล้วก็ต้องจอย ก๊วนเพื่อนก็พากันป้อนกล้วยช้างกันสนุกสนาน มีช็อตฮาที่เพื่อนผู้ชายโดนช้างพ่นลมหายใจใส่จนสะดุ้งโหยง เรียกเสียงฮากันครื้นเครงพอขากลับนี่สิพีคกว่า เพราะแก๊งนี้แว้นมอเตอร์ไซค์กลับกันเอง ระหว่างทางจู่ๆก็จอดรถกระทันหัน ชี้โบชี้เบ๊ไปบนฟ้า เพื่อนสาวคนนึงตื่นเต้นใหญ่โตบอกว่านั่นมันโลมา แต่พอดูดีๆ เอ้า มันคือเมฆก้อนหนึ่งที่บังเอิญรูปร่างเหมือนโลมาเฉยๆ เพื่อนฝูงถึงกับขำก้ากว่าพวกเรานี่มันตื่นเต้นกับอะไรบ้าบอคอแตกได้ขนาดนี้เชียวหรือ ขี่ไปขำไป แถมคนซ้อนยังจิบเบียร์ชิวๆท้าลมไปอีก พอไปถึงที่พักใหม่ก็ต้องร้องว้าว เพราะเป็นวิลล่าหรูมีสระว่ายน้ำแบบ infinity pool วิวพระอาทิตย์ตกดินสวยตาแตก คุ้มค่าเหนื่อยที่แว้นมาไกลจริง ๆ ตัดภาพมาที่อีกวันกับการเรียนทำอาหารที่โรงเรียนสอนทำอาหาร Grandma's Home Cooking School ซึ่งชีสารภาพว่าจองคอร์สนี้ตอนกำลังเมาเมื่อคืนก่อน ตื่นมาแบบงงๆ แต่ก็สู้ตาย ใส่หมวกสานคาดผ้ากันเปื้อน ลงแปลงผักไปทักทายไก่ เมนูแรกคือต้มข่าไก่ที่ทำเองชมเองว่าอร่อย แต่ดันพลาดท่าไปเคี้ยวเครื่องต้มยำอย่างข่าตะไคร้เข้าเต็มคำจนหน้าเหยเก ต่อด้วยผัดไทยกุ้งสด ซึ่งชีบอกว่าไม่เคยกิน shrimp มาก่อน พอกินเข้าไปแล้วบอกรสชาติเหมือน prawn เลย เพื่อนถึงกับมองบนแล้วบอกว่ามันก็คืออันเดียวกันนั่นแหละอย่ะ ปล่อยไก่ไปอีกหนึ่งตัว จากนั้นก็นั่งตำพริกแกงทำข้าวซอยไก่ กินคู่กับข้าวเหนียวมะม่วงที่ครูสอนวิธีราดกะทิแบบถูกต้อง ชีประทับใจคนไทยมาก ชมเปาะเลยว่าคนไทยน่ารักที่สุดในโลก มีความนอบน้อมไหว้สวย จนชีอยากจะสมัครงานเป็นเด็กล้างจานที่นี่เลยทีเดียว ระหว่างกินก็แอบบ่นเรื่องสวนน้ำแกรนด์แคนยอนว่า ใครจะไปอย่าหาทำกระโดดหอสูง สิบ เมตรเชียว เพราะชีโดดมาแล้วเจ็บก้นกกสุดๆ เหมือนกระดูกจะร้าว เดินขากระแผวเป็นนางงามตกรอบเลย ปิดท้ายด้วยวันแห่งความพังพินาศเพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์ตื่นมาด้วยสภาพ hangover ขั้นสุดเพราะปาร์ตี้กันยันเช้า อดไปทัวร์ช้างรอบเช้าตามระเบียบ ต้องมานั่งซดเกลือแร่หน้าเซเว่นเพื่อถอนพิษไข้ พอฟื้นคืนชีพก็พากันไปสวนน้ำแกรนด์แคนยอนที่ชีเคยเตือนไว้นั่นแหละ ไปถึงก็ท้ากันเลยว่าใครจะข้อเท้าพลิกก่อนกัน เล่นน้ำเสร็จตกเย็นก็หิวโซไปแวะร้านบะหมี่หมูแดงข้างทาง สั่งบะหมี่หมูแดงมานั่งโซยด้วยตะเกียบแบบทุรักทุเล คีบเส้นทีเหมือนจะพันกันทั้งจานจนแทบจะใช้มือเปิบ เพื่อนชายสั่งข้าวหน้าหมูกรอบไข่เป็ดดูน่ากินเชียว แต่ไฮไลท์อยู่ที่เพื่อนอีกคนสั่งเกี๊ยวข้งพอกัดเข้าไปคำแรกทำหน้าผะอืดผะอมบอกว่ารสชาติน้ำซุปดีนะ แต่รสสัมผัสของเกี๊ยวมันหยุยๆเหมือนกำลังเคี้ยวส่วนนั้นของท่านชาย เล่นเอาวงแตกฮากันลั่นโต๊ะด้วยความสะอิดสะเอียนปนขำ ปิดจ็อบค่ำคืนนี้ด้วยการไปเดินเล่นตลาดโคมไฟสวยๆ ล้างตาจากเรื่องเกี๊ยวเมื่อกี้ เป็นทริปที่ครบทุกรส ทั้งสุข เศร้า เหงา และฮาแบบรัวๆ ตามสไตล์นักท่องเที่ยวสายบันเทิงจริง ๆ
จากที่ไปส่องกระแสชาวเน็ตทั่วโลกที่ได้ดูคลิป หรือเคยไปตามรอยสถานที่พวกนี้มา บอกเลยว่าคอมเมนต์แตกแตนมากแม่ ส่วนใหญ่จะกรี๊ดกราดกับความ real และความม่วนจอยของทริปนี้สุดๆ เริ่มที่โรงเรียนสอนทำอาหาร Grandma's Home Cooking School ที่สาวๆ ไปกัน คอมเมนต์ชาวต่างชาติเทคะแนนให้แบบ สิบ เต็ม สิบ ไม่มีหัก หลายคนบอกว่าเป็นไฮไลท์ของทริปเชียงใหม่เลยทีเดียว เพราะไม่ใช่แค่ทำอาหาร แต่ได้ feel สนับสนุนชาวบ้านจริง ๆ ฝรั่งหลายคนชอบมากที่ได้เดินเก็บผักเก็บสมุนไพรสดๆ จากสวนมาทำเอง มันดูออร์แกนิก ดูเก๋กู๊ด แถมคุณครูที่สอนก็ฮามาก ชอบแซวชอบหยอกให้นักเรียนขำตลอดคลาสทำให้อาหารไทยที่ดูยากๆ กลายเป็นเรื่องสนุกไปเลย คอมเมนต์ส่วนใหญ่เลยจะบอกว่าคุ้มค่ามาก ได้กินอิ่มจนพุงกาง แถมได้วิชาติดตัวกลับบ้าน ส่วนช็อตเด็ด กินแมงปองนี่คอมเมนต์เสียงแตกเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งคือนับถือใจนางมากที่กล้ากิน เพราะฝรั่งจำนวนมากเห็นแล้วขนลุกซู่ แค่เห็นหางก็ใจฝ่อแล้ว แต่พวกที่เคยลองกินมาแล้ว จะรีบเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า เฮ้ย รสชาติมันไม่ได้แย่นะ บางคนบอกว่ารสสัมผัสเหมือนมันฝรั่งทอดกรอบๆ หรือคล้ายๆกุ้ง แต่ที่นางกินแล้วหน้าเห สงสัยจะไปเจอตัวที่เปลือกแข็งเกินไปเคี้ยวไม่เข้า หรือไม่ก็ยังไม่ชินกับรสสัมผัสกรุบกริบที่ขาแมงปองมันทิ่มเหงือก ชาวเน็ตเลยพากันขำและเอ็นดูในความพยายาม เปิดประสบการณ์ของนางกันยกใหญ่ และที่ขาดไม่ได้คือ คาเฟ่ช้าง Elephant Elephant Cafe อันนี้คอมเมนต์เป็นเอกฉันท์ว่าวิวหลักล้าน ฝรั่งเห็นแล้วร้องว้าวกันระงม บอกว่าเป็นฝันที่เป็นจริงที่ได้จิบกาแฟแลมองน้องช้างเดินเล่นกลางทุ่งนาสีเขียว มันดูชิลดูแพงมาก ถึงแม้จะมีดราม่าเบาๆ เรื่องการขี่ช้างบ้างในบางคอมเมนต์ แต่พอบอกว่าเป็นคาเฟ่ที่เน้นให้คนได้ใกล้ชิดธรรมชาติ และดูแลช้างอย่างดี กระแสชื่นชมก็มาเต็ม สรุปแล้วคอมเมนต์ส่วนใหญ่คือ อิจฉา และอยากกดจองตั๋วบินมาไทยเดี๋ยวนี้เลยจ้า